เป็นใคร
เป็นใคร
ทำไมไม่ว้ายว้าย
เป็นโสดทำไม ใครๆที่เขารักกันสุขสีอยู่ทุกวี่วันหอมแก้มกันหวานมันเป็นบา เจ็บป่วยจาบันป้อนน้ำข้าวกันเห็นหน้ามีลูกแทนหูแทนตาได้ชื่อว่ารักชาติชูเชิด
เป็นโสดทำไม ตายไปเจอยมพบาลรู้ว่าไม่แต่งงานเดียวจะผ่านไม่ให้มาเกิดเกิดมาทำไม ไม่หาสิ่งอันล้ำเลิศเกิดมาอย่าเสียชาติเกิดแต่งงานเถิดคุณหนุ่มคุณสาว นึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะนะ
เป็นโสดทำไม
ไม่รู้สิ เรื่องเก่าๆบางทีเจ๊กไม่ค่อยอยากจะจำให้มันรกสมอง
ฉันจำได้ว่าฉันเคยร้องเพลงนี้ให้แม่ลำพึง ตอนนี้นะฉันยังคิดอยู่ว่า เพลงนี้มันยังเหมาะกับแม่ลำพึงอยู่เลยนะคะ
หมายความว่ายังไงไม่ทราบ
ก็หมายความว่าคือ แม่ลำพึงจะให้เกียรติฉันออกไป กำลังสักเพลงนะ
ฝันไปเถอะ
นะ
คุณเกษม ลุกมานี่ ฉันนึกว่ากลิ่นอะไร ที่แท้ก็กลิ่นถ่านไฟเก่ามันโคนี่เอง
ไม่เอานะ
ปกป้องมันนะ
ว้าวประตูก็จากอะไรนักหนา
หุบปากไม่ต้องพูด
ใครๆที่เขารักกันสุขสีอยู่ทุกวี่วันหอมแก้มหวานมันเป็น
คุณนายครับ ให้เกียรติรำวงกับผมสักรอบครับ
ป้อนน้ำข้าวกัน
ได้สิคะ
มีลูกแทนหูแทนตาได้ชื่อว่ารักชาติชูเชิดเป็นโสดทำไม
จะไปไหน นั่งลง อยู่เฉยๆอย่ามาทำให้ฉันขายหน้า
กระแทกเข้าไปกอดกันให้ผ้าห่มอิจฉา เป็นโสดทำไม ใครๆที่เขารักกันสุขสีอยู่ทุกวี่วันหอมแก้มกันหวานมันเป็นบา เจ็บป่วยจาบันป้อนน้ำข้าวกันเห็นหน้า
เออ รอใครอยู่เหรอครับ
แทนตาได้ชื่อว่ารักชาติชูเชิดเป็นโสดทำไม
เออ
ตายไปเจอยมบาล
แต่งตัวจะไปเดินพรมแดงที่ไหนไม่ทราบ เฉ่ำชะมัดเลย
แบบนี้เหรอครับเชิม แบบนี้เขาเรียกว่า เฉียบครับ ไม่มีรุ่นเลย
เป็นไงครับ
เป็นโสดทำไมอยู่ไปให้เศร้าเหงาสวงไม่คิดจะหาคู่ควงเดียวจะล่วงพ้นวัยไปเปล่า เกิดมาเดียวได้
ยืนชิดขอบเวทีใช่ไหม
ขอโทษนะครับกำเนินขออนุญาตหน่อย
วิจอร์ด มาสอนแนอะไรกับฉันเนี่ย
ผมไม่ได้สารแหน่ ผมจีบอยู่
ไอ้จอร์ดบ้าอย่ามาทะลึ่งกับฉันนะ
เมื่อเข้าหน้าฝนมีคนคู่เคียงชิดใกล้หน้าหนาวกระแสเข้าไปกอดกันให้ผ้าห่มอิจฉา
สวยจริงๆวันนี้คุณดูสวยมากนะ
นี่
รู้ตัวไหม
อย่ามาทำปากดีหน่อยเลย ให้มันรู้จักที่ต่ำที่สูงซะบ้าง
ผมทำให้โกรธอีกแล้วใช่ไหมงั้นไม่เป็นไร ผมไม่ต้องพูดก็ได้กลับไปหา
ป้อนน้ำข่าวกันเห็นหน้ามีลูกแทนหูแทนตาได้ชื่อว่ารักชาติชูเชอเป็นโสดทำไม เกิดมาทำไม ไม่หาสุขอันล้ำเลิศเกิดมาอย่าเสียชาติเกิดแต่งงานเกิดคุณหนุ่มคุณสาว
ไม่เจ็บ นางชมพู่มันได้กับพี่อาทีแล้ว
มาขนาดนั้นเนี่ย
ถึงแม้น้องชมพู่นะพ่อเขาจะไปมีคนอื่นเนี่ยหนูไม่เคยว่าเลยนะคุณพ่อ พ่อช่วยหนูด้วย พ่อ
หวานไปมุดมุงแม่ก็เมื่อไหร่วะ
คุณพ่อครับ ถึงแม้ว่าน้องชมพู่นะฮะจะเสียตัวเนี่ย ให้ใครไปนะพ่อหนูไม่สนใจฮะแต่คุณพ่ออย่าทำร้ายหนูนะคุณพ่อคุณพ่อไปสู่ขอน้องชมพู่ให้กับหนูด้วยคุณพ่อช่วยหนูด้วยคุณพ่อช่วยหนูด้วยคุณพ่อช่วยหนูด้วย
เฮ้ย เจ้าชมพู่มาทำแม่เองเหรอ
ทำแม่แล้วคุณพ่อ หนูก็ยอมนะครับชั่วโมงเนี้ยโอ้
นี่นี่นี่ฉันยืนอยู่นี่ทั้งคน
นางชมพู่มันทำเรื่องเฉาฉุย เฉาโฉทำเรื่องเฉาโฉ น่าสงสารมันจังเลยนะ ไปแก้ข่าวมันดีกว่า
คุณสำเนาขอรับ จะไปแก้ข่าวอะไรกันเหรอครับ
นี่ไอหวานแกจะไม่รู้สักเรื่องได้ไหมเนี่ยฮะ
อุ้ยโอ้หวานเพิ่งรู้เรื่องเดียวนะครับ
ไปกันโดนกันโดน
ในบ้านนี้จะมีใครสมประกอบ เหมือนกูบ้างวะเนี่ย
คุณพ่อครับชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทำร้าย
โอ้ย
จริงเหรอ
จริงๆนางชมพู่น่ะมันมีอะไรกับคุณอาทิคมแล้ว ใช่ บางทีนะมันอาจจะมีมานานมากกว่านั้นแล้วก็ได้เมื่อวานอ่ะอาจจะไม่ใช่ครั้งแรก
นี่ปกติเนี่ยเราจะเห็นมันประจำอยู่ร้านเฮียโบ้ใช่ปะ ใช่ แล้ววันเนี้ยวันนี้มันหายไปไหน
ไม่รู้ ว่ายังไงล่ะจ๊ะไอ้ซ่า พี่สาวต่างแม่ของแกน่ะไปไหนเหรอ
ชมพู่มันหายไปมันไม่บอกใครอ่ะแปลกแปลกนะตัวเอง
เหรอตัวเอง
นี่เงียบเลยอีกระเทย นางชมพู่เนี่ยนะมันก็ต้องอายสิเพราะว่ามันหายไปลักษณะเนี้ยมันก็ต้องไปท้องท้องแบบเนี้ยเขาเรียกว่าท้องไม่มีพ่อ
แล้ววันนี้นะมันก็หายไป ไปทำแท้ง
ชมพู่ไปทำแท้งที่กรุงเทพเหรอ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
เธอเก่งมากเลยนะชมพูนุช
งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
ก็อย่างที่ฉันเล่าให้คุณนายฟังนั่นแหละจ้ะ พี่ชมพู่ก็เล่นน้ำอยู่กับคุณอธิคม
แล้วไง
นี่นี่นี่ <coughs> คืออย่าลืมนะว่าคุณเกษตรอ่ะเขาก็มาอยู่เป็นเดือนๆแล้วนะ
หลังจากนั้นฉันก็ ฉันก็เดาไม่ถูกเหมือนกันนะจ๊ะ
ตามหลักการแพทย์ที่แต๋วเรียนมาเนี่ย
นี่ตายตัว หล่อนนี่จบแพทยศาสตร์นะไม่ใช่แพทยศาสตร์
ไม่ต้องยุ่งได้ไหมแหม่มจินตลา นี่ เรื่องนี้เนี่ยนะใครๆเขาก็นับกันได้ ถ้าหากว่าชมพู่ท้องจริงแล้วก็ จะต้องโดนจบแฮมเนี่ยก่อนหน้านี้สองเดือน
ประวัติศาสตร์มันคงไม่ซ้ำรอย
สองเดือนแล้วจ้ะพี่ ท้องก่อนแต่ง
เฮ้ย
ทำไมนายถึงได้เลวอย่างนี้ คนบ้านฉันไม่มีใครอยากศักดิ์ศรีลูกผู้หญิงแบบนี้ พี่สอนนะ พี่ฉันรักจอน ลูกของเราเกิดจากความรัก พี่ไปมากๆนะ แต่งก็ยังไม่ได้แต่งแล้วทีนี้จะทำยังไงล่ะ
ผมจะพาเขาไปอยู่กับผมที่อังกฤษไง ผมก็เป็นลูกผู้ใจพอนะ นี่ลูกที่อยู่ในท้องของระไพเนี่ย คือลูกของผม
ฉันไม่เชื่อ
เฮ้ยตายตายตายนี่คุณนายขาเบาๆก็ได้
ถึงแม้ว่า ดี เอ็น เอ จอร์จ มันจะอยู่ในตัวหลานสาวฉัน แต่ครึ่งหนึ่งของไอ้ชมพู่มันก็เป็นสายเลือดของฉัน ฉันเลี้ยงมันมากับมือ ฉันไม่เชื่อว่าชมพู่ท้อง
เดี๋ยวให้ดูนะนางชมพู่เนี่ยนะมันก็จะต้องท้องแฟบกลับมาเพราะว่ามันไปเอาลูกออกอุ้ยตายแล้วละลิละลิเหมือนใครนะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วเอาศอกตะบันหน้ามันเลยเอาเลยใส่ใจไอ้ต้อง
ใจเย็นแม่
ใส่ใจ นั่งลงค่ะเย็นไว้เราก็รู้นี่ว่าอะไรเป็นอะไร
อุ้ยตายแล้วอ่ะเตรียมแบกหน้าไว้ต้อนรับความอับอายหรือยังไงไม่ทราบค่ะ อุ้ยนั่นไงมันมาแล้ว
เกิดอะไรขึ้นนะจ๊ะป้า